เป็นอีกหนึ่งแอปกู้เงินดีๆ จากธนาคารออมสินนะครับ เป็นแอปกู้เงินออนไลน์ที่น่าเชื่อถือถูกกฎหมายอีกหนึ่งตัว เป็นสินเชื่อเงินด่วนสำหรับทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำ อาชีพฟรีแลนซ์ พ่อค้าแม่ค้า หรือจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็กู้ได้ วงเงินสูงสุด หนึ่ง ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยของเขาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน เป็นแบบลดต้นลดดอก ชำระได้สูงสุด สี่สิบแปด เดือน แล้วถ้าเขาอนุมัติเขาจะโอนเงินให้ภายใน ห้า นาที มีให้เลือกทั้งแบบเงินก้อนและเงินหมุนเวียน สินเชื่อตัวนี้สมัครง่ายนะครับ สมัครผ่านแอปพลิเคชันได้เลย สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ App Store นะครับ แล้วก็ Google Play นะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อรีวิวสินเชื่อต่างๆ และสาระดีๆทางเรื่องการเงิน ไม่แนะนำให้กู้มาเยอะ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและตัดสินใจ
สวัสดีครับ พบกับช่องตั้มหนึ่งสี่ Money Channel นะครับ พบกับสาระดีๆทั้งเรื่องการเงินนะครับ แล้ววันนี้มีสินเชื่อมารีวิวอย่างเช่นเคยนะครับ จะเป็นสินเชื่ออะไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องตั้มหนึ่งสี่ Money Channel ด้วยนะครับ และสินเชื่อที่นำมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็คือสินเชื่อ
Good Money เงินดีๆ เพื่อคนไทยนั่นเองนะครับ จากธนาคารออมสินนะครับ เป็นแอปพลิเคชันกู้เงินออนไลน์ ถูกกฎหมายเป็นธรรมจริงใจกู้ได้ทุกอาชีพนะครับ สมัครง่ายนะครับ โอนไวใน ห้า นาทีนะครับ หลังจากที่คุณผ่านการอนุมัติกู้จ่ายจบครบในแอปเดียวนะครับ Good Money ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะครับ การเงินวงเงินสูงสุด หนึ่ง ล้านบาทนะครับ ผ่อนนานสูงสุด สี่สิบแปด เดือนนะครับ ทางด้านอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนนะครับ คุณสมบัติของผู้สมัครมีดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่งนะครับ มีสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ถึง หกสิบ ปีบริบูรณ์นะครับ สอง มีรายได้ประจำ มีอายุงานตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไป สาม รายได้ขั้นต่ำ แปดพัน บาทขึ้นไปสำหรับอาชีพอิสระ สี่ ผู้ขอสินเชื่อต้องทำงานในประเทศไทยเท่านั้น ห้า ลูกค้าต้องมีเบอร์โทรศัพท์มือถือในประเทศไทย หก ลูกค้าต้องมีถิ่นที่พักอาศัยที่แน่นอนในประเทศไทย เอกสารประกอบการสมัครมีดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง บัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุ สอง มือถือสมาร์ทโฟน ระบบ Android สิบเอ็ด บวกขึ้นไปนะครับ และ iOS สิบสาม บวกขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถใช้งานได้ไม่ถูกดัดแปลงซอฟต์แวร์ สาม รายการบัญชีธนาคารย้อนหลัง Statement หก เดือน สี่ สลิปเงินเดือน หรือหนังสือรับรองเงินเดือนสำหรับผู้ประกอบอาชีพพนักงานประจำ ห้า หลักฐานแสดงรายได้อื่นๆ ถ้ามี สำเนาทะเบียนพาณิชย์ หนังสือจดทะเบียนบริษัทในกรณีที่เป็นเจ้าของกิจการแบบจดทะเบียน ห้าสิบ ทวิ สัญญาจ้างงาน สัญญารับเหมาก่อสร้าง สัญญาเช่าพื้นที่ บิล ใบเสร็จ รับเงิน เป็นต้นไปนะครับ และอีกอย่างที่ต้องระวังในการกู้เงินออนไลน์นะครับ นั่นก็คือพวกมิจฉาชีพ ระวังถูกหลอกให้โอนเงิน บริษัทของเขานะครับ ไม่มีตัวแทนและไม่มีเรียกชำระเงินล่วงหน้าทุกกรณี
เป็นยังไงบ้างครับกับสินเชื่อที่นำมารีวิวในวันนี้นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆผ่านการอนุมัติกันทุกคนนะครับ ใช้สตางค์อย่างมีสตินะครับ ไม่แนะนำให้กู้มาเยอะนะครับ เพราะว่าจะเป็นหนี้เพิ่มได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องตั้มหนึ่งสี่ Money Channel ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ